อธิบายงานก่อนส่งมอบค่ะ
จังหนึ่งกับสองบอกให้ตัด
ส่งมอบเกี่ยวดันพันไร่รถ
คือถ้าเราตัด สอง
แต่งครบเซตค่ะ เกี่ยวดันคอสปริงสายพานคู่ตู้เบาทศเตอร์
คือเราต้องตัดสมมติว่าเขาต้องเว้นเว้นแถวแรกไปก่อน เพราะว่า
แล้วก็ปูพื้นเลดปากเลดคอทำเสาตู้นวดปูฝาตู้
เพื่อที่จะประกอบความตรงประมาณ เวลาตัดบ่ได้ให้ตัดจำได้ครับ
นวด
ตัดให้มันแค่ประมาณนี้
เป็นสแตนเลสนะคะ
เป็นประมาณ
เนี่ย
ตัดอยู่ประมาณเซน
รถของแม่หนองบ้านซางตำบลซาง
อ่าเซนครึ่งถึงสองเซน ผ่านผ่านได้ไม่ได้
อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬค่ะ สนใจงานตกแต่งรถเกี่ยวก็โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สาม สอง นะคะ เซตเกี่ยวข้องเรายังรับนะคะ
เพราะว่าผมต้นเฉลี่ย
โทรเข้ามาได้เลยค่ะ เรามีทีมช่างไว้คอยบริการค่ะ
ข้าวออก ข้าวออกข้าวออก